Be Water My Friend จงเป็นเช่นน้ำ คำสอนของบรูซลีที่ถ่ายทอดโดยลูกสาวของเขา ผู้เขียนแชนนอนลี แปลโดยคุณจีระชาตาเอี่ยมรัศมีจากสำนักพิมพ์ How to ในเครืออมรินทร์ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ CHONLADA มาแชร์ by CHONLADA Channel อีกครั้งหนึ่งกับการสรุปหนังสือในรูปแบบ podcast นะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะ อย่างที่เกริ่นไปเมื่อตอนช่วงต้นคลิปนะคะ ก็คือเป็นหนังสือที่กลั่นกรองมาจากคำสอนของนักสู้ระดับตำนานอย่างบรูซลีนะคะ ซึ่งถ่ายทอดโดยลูกสาวของเขาก็คือคุณแชนนอนลีนั่นเอง โดยคำสอนที่มีเหมือนกับเป็นปรัชญา อันลึกซึ้งล้ำลึกนะคะ Be water my friend จงเป็นเช่นน้ำ น้ำอาจถังโถม น้ำอาจเอื่อยเบา ใช้ภาวะไร้หนทางเป็นหนทาง ใช้ภาวะไร้ขีดจำกัดเป็นขีดจำกัด จากประโยคนี้ที่อยู่ตรงหน้าปกหนังสือนะคะ อ่านแล้วให้ความรู้สึกเหมือนกำลังฟังเพลงของเกสโนวาเลยใช่ไหมคะ มันเป็นความกำกวมที่เข้าใจได้ เป็นความลำบากที่สบาย เป็นความสงสัยที่มันมีคำตอบ ซึ่งคำพูดเหล่านี้มันไม่ใช่การอนุมานแบบพูดไปเรื่อยโดยไม่เน้นความจริง เพราะว่าความจริงนั้นมันมีเหตุและผลอยู่ในตัวของประโยคนั้นๆของมันอยู่แล้วนะคะ มาถึงตรงนี้แล้วอะไรล่ะที่ อ๋อหนังสือพยายามจะสื่อออกมา หรืออะไรกันแน่ที่ลูกสาวของนักสู้ระดับตำนานอย่างบรูซลีต้องการจะบอกกับเรา แน่นอนว่าคำเปรยแรกๆทำให้เราอดสงสัยและมีคำถามอยู่มากมายไม่ได้เลยนะคะว่าตรรกะอะไรปรัชญาแบบไหนที่ผู้เขียนรับมาจากคุณพ่อ ทั้งๆที่ผู้เป็นพ่อนั้นเสียชีวิตไปตั้งแต่คุณชนอนลีหรือผู้เขียนนะคะ อายุเพียงสี่ขวบเท่านั้นเอง บอกไว้ก่อนเลยว่าหลังจากที่ได้รับหนังสือเล่มนี้มาก็แอบไปหาข้อมูลเพิ่มเติมใน Google เหมือนกัน แล้วก็ได้เจอคลิปที่อยู่ใน YouTube นะคะ ที่เป็นคลิปจริงๆของคุณบรูซลีที่พูดประโยคว่า Be water my friend ไว้จริงๆด้วย ยิ่งทำให้รู้สึกว่า เอ๊ะ มันต้องมีอะไรใน ปรัชญาหรือในแนวคิดเหล่านี้แน่ๆ จึงทำให้เราอยากอ่านมากขึ้นนะคะเรื่องราวนี้กลั่นกรองมาจากการใช้เวลาทั้งชีวิตนะคะ
โดยเรื่อง
เพื่อธำรงรักษาและศึกษาสมบัติของคุณพ่อที่หลงเหลือเอาไว้ให้ในรูปแบบของบันทึกเรื่องราวต่างๆของคุณพ่อจากผลงานในโลกภาพยนตร์หรือในโรงเรียนสอนศิลปะการต่อสู้และบุคคลสำคัญสำคัญที่อยู่ในแวดล้อมวงจรชีวิตของคุณบรูซลีนะคะ ที่คุณชนอนลีนะคะ ใช้เวลาศึกษาแล้วก็แปลความหมายแปลความลึกซึ้งของสิ่งเหล่านั้นออกมาให้พวกเราได้ฟังกัน เริ่มต้นจากการถูกสอนให้ปิดบังมาตลอดชีวิตว่าให้ปิดบังตัวตนว่าเป็นลูกสาวของบรูซลีนะมาตลอดจนเกิดเป็นความอึดอัดเป็นความกดดันและมีคำถามต่างๆตามมามากมาย จนมาถึงจุดที่มันไม่สามารถปิดบังได้แล้วจริงๆ จึงต้องพลิกสถานการณ์ด้วยการเริ่มต้นในการขุดและค้นความหมายที่แท้จริงของนักสู้คนนี้ในแง่การใช้ชีวิตที่ประสบความสำเร็จ ที่คนมองว่าบรูซลีนั้นเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเร็วประสบความสำเร็จที่สุดในยุคนั้นๆเลย และทิ้งปรัชญาคำสอนที่ล้ำลึกเอาไว้มากมาย เพื่อให้คนรุ่นหลังรวมถึงเป็นมรดกให้กับครอบครัวด้วย และคุณแชนนอนลีก็พร้อมแล้วนะคะ ที่จะเผยแพร่สิ่งเหล่านั้นหรือสิ่งนี้ให้คนทั้งโลกได้รับรู้ค่ะ จงเป็นเช่นน้ำ เพราะน้ำเป็นอิสระ อิสระทั้งกับตัวเองและกับสิ่งแวดล้อมอื่นๆรอบตัว คงเคยได้ยินคำนี้บ่อยๆใช่ไหมคะว่าน้ำเป็นสสารที่สามารถปรับตัวได้กับทุกรูปวัตถุ ใส่แก้วก็เป็นรูปตามแก้ว ใส่ขวดก็เป็นรูปตามขวด ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนน้ำก็สามารถปรับตัวและไหลไปได้ตามที่อยากจะให้มันเป็นโดยอิสระ ด้วยคุณสมบัติเหล่านี้ทำให้ไม่ใช่เรื่องยากที่จะเข้าใจความหมายว่าทำไมเราถึงควรจะเป็นเช่นน้ำในแบบที่ควรจะเป็น แต่ปรัชญาที่แท้จริงของคุณบรูซลีหรือตามที่ผู้เขียนได้ศึกษามาและปกป้องสมบัติมาทั้งชีวิต มันไม่ใช่แค่นั้น ในบทแรกๆนะคะ ผู้เขียนขยี้มากๆเลยแล้วให้ขยายให้เราฟังว่าน้ำนะคะมีความอ่อนโยนและมีพลังมากมายมหาศาลอย่างไร ชอบมากๆเลยตอนที่ผู้เขียนคุณชนอนลีนะคะ เปรียบเทียบกับตอนที่ที่ออฟฟิศของเขามีน้ำรั่ว เจ้าน้ำเนี่ยค่ะพยายามจะแทรกเข้ามาในอาคารสำนักงานของเขา ซึ่งในระหว่างที่ยังหาต้นตอหรือจุดที่น้ำรั่วไม่ได้เนี่ย ทุกคนก็พยายามจะหาทางแก้ต่างๆนานา กันไม่ให้หยดน้ำเจ้าปัญหามาทำลายการทำงานของในออฟฟิศนั้น โดยที่เขายกตัวอย่างมาเขาใช้ผ้าใบในการขึงกันน้ำไว้บนฝา ทุกคนลองนึกภาพตามนะคะ น้ำก็จะหยดลงมา อ่าอยู่ในผ้าใบตรงนั้นแหละ เหมือนเหมือนรองเอาไว้ ซึ่งมันเป็นแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเนาะ แล้วเพื่อนๆคิดว่า น้ำมันจะอยู่แบบนั้นได้นานแค่ไหนกันเชียว ก็คือยากถูกไหมคะ แต่สิ่งที่พีคกว่านั้นมันก็คือ แม้ว่าในที่สุดสุดท้ายแล้วเขาจะหาต้นตออุดรอยรั่วจากจุดกำเนิดได้แล้ว เจ้าน้ำตัวอันตรายก็ยังไม่ลดละความพยายามค่ะ เพียงแค่เปลี่ยนทิศทางจากการไหลแทรกเข้ามาภายในตัวอาคาร เปลี่ยนเป็น นอกอาคารเท่านั้นเอง และตัวอย่างในเรื่องราวนี้ให้อะไรกับเรา ใช่แล้วค่ะ ไม่มีอะไรที่สามารถหยุดยั้งน้ำไว้ได้ น้ำใช้ภาวะไร้หนทางเป็นหนทาง ถ้าน้ำพบกับทางตัน น้ำจะดันทุรังหาทางออกได้สำเร็จทุกที หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้ชัดเจนมากว่าด้วยเรื่องของประตูน้ำที่ไม่ใช่แหล่งขายเสื้อผ้านะคะ เมื่อประตูกั้นน้ำถูกปิด ปิดสนิท กั้นทางไม่ให้น้ำไหลออกมาจากอีกฝั่งหนึ่ง น้ำนั้นจะคงสภาพความสงบ น้ำจะนิ่ง และไม่ไหวติงใดๆ แต่ในเวลาเดียวกันณขณะนั้น น้ำเตรียมพร้อมค่ะ น้ำมีความดันในคงที่คงที่ น้ำเตรียมพุ่งแล้วล่ะ รอโอกาส และเมื่อใดที่โอกาสมาถึง เมื่อใดที่ประตูทางน้ำเปิดออก น้ำจะพุ่งทะลักออกมาด้วยแรงดันอันมหาศาลเลย ซึ่งบางครั้งในจุดๆนี้ถึงกับสามารถทำลายล้างบางสิ่งบางอย่างไปได้ ทั้งๆที่น้ำก็มีคุณสมบัติเช่นเดียวกับน้ำในแก้ว หรือน้ำในรูรั่วที่แทรกอยู่ในตัวอาคาร ตรงส่วนนี้คือปรัชญาการต่อสู้และการใช้ชีวิตที่คุณบรูซลีเรียนรู้ผ่านศิลปะการต่อสู้มาตลอดชีวิตของเขา และอีกส่วนหนึ่งที่น่าติดตามไม่แพ้กันก็คือ แล้วจะทำอย่างไรถึงจะได้เป็นน้ำในทางบริบทจริงของชีวิต เราจะทำยังไงได้บ้าง มีสามอย่างที่เอิญมองว่า อยากจะหยิบยกออกมาจากหนังสือ เพราะว่ารู้สึกว่ามันใช้ได้จริงในมุมมองของเอิญเองนะคะ เอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ตกตะกอนอีกครั้งหนึ่งว่า มันสามารถใช้ได้จริงไหม แล้วก็เป็นตัวอย่างเนาะ เป็นเกริ่นงานเผื่อว่าเพื่อนๆจะไปอ่านในมุมอื่นๆในหนังสือเพิ่มเติมนะคะ อย่างแรก การทำตัวเป็นถ้วยที่ว่างเปล่า อันนี้ก็สัมพันธ์รีเลทกับที่เคยได้ยินกันบ่อยๆว่าเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วนะคะ ตอนแรกเอิญสงสัยมากว่าสรุปจะให้ฉันทำตัวเป็นน้ำหรือเป็นแก้วกันแน่ แต่เมื่ออ่านไปเรื่อยๆจึงพบว่าในแต่ละสถานการณ์ แต่ละบริบทจริงของชีวิต การอยู่กับปัจจุบันขณะ การรับรู้ การเข้าใจ การยอมรับในสิ่งที่เขาเป็น สิ่งที่มันเป็น ในปัจจุบันคือปัจจัยหลักของทุกๆสิ่ง ซึ่งแน่นอนว่าบางครั้งเราต้องเป็นถ้วยหรือเป็นแก้วที่ไม่มีอะไรเลย เพื่ออะไรคะ เพื่อการรับรู้ทุกการสัมผัสอย่างเป็นธรรมชาติ และไม่มีอคติอยู่ในนั้น รับฟัง รับรู้ในสิ่งที่เป็นจริงของมัน ณ ขณะนั้น หรือก็คือว่าง่ายๆ คือการลดอัตตานั่นเอง เปรียบเสมือนกับความสงบในจิตใจเนาะ การไม่ตัดสิน การไม่ให้ความหมาย การไม่คิดเองเออเอง ซึ่งส่วนนี้มันสามารถฝึกได้จากการทำสมาธิ หรือกิจกรรมอะไรก็ได้ที่เราสะดวกใจในการฝึก เพื่อในการปล่อยจิต ปล่อยใจ ปล่อยอารมณ์ ปล่อยความคิดให้มันเป็นอิสระ ซึ่งตรงนี้ในบริบทของในเล่มก็จะยกตัวอย่างของการฝึกศิลปะการต่อสู้ของคุณบรูซลีนะ แต่ในความเป็นจริงแล้วนั่นแหละ อะไรก็ตามที่เราทำแล้วเราอยู่กับมันได้ หรือปล่อยใจให้มันเป็นอิสระล่องลอย มันสามารถเป็นจริงได้ในชีวิตจริงๆ และผู้เขียนก็เสริมอีกครั้งหนึ่งว่าจริงๆแล้วการทำแบบนี้มันไม่ง่ายนะ ที่จะสามารถควบคุมความคิดจริตอารมณ์ของเราในทุกๆสถานการณ์ทุกๆเหตุการณ์ในแต่ละวันได้ ซึ่งมันก็ไม่ผิด เพราะมันเป็นเรื่องปกติธรรมดามากๆของมนุษย์ เพราะบรูซลีเองก็เป็น แต่ขอให้ค่อยๆเข้าใจรู้ตัวอย่างทันท่วงที ว่าในขณะนั้นเรากำลังคิดอะไร ขณะนั้นเรากำลังรู้สึกอย่างไรอยู่แค่นั้นเอง ค่อยๆฝึกไปค่ะ หรือกลับกันในกรณีที่ถ้าในจังหวะที่เราจะต้องเป็นผู้ลื่นไหล ผู้ไปตามน้ำไปตามการเปลี่ยนแปลงใดๆในชีวิต ก็จงเป็นเช่นน้ำที่อ่อนโยนค่ะ จงเป็นน้ำที่เข้มแข็ง จงเป็นน้ำที่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น น้ำจะสามารถหาหนทางที่ดีที่สุด พบเจอแก้ปัญหาสำหรับเขาเอง สรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ การเป็นถ้วยที่ว่างเปล่า หรือการเป็นน้ำที่มันเป็นแก้ว คุณต้องจับจุดว่าในสถานการณ์นั้น สรุปแล้วเราต้องเป็นน้ำหรือเราต้องเป็นแก้ว เพราะมันไม่มีถูกไม่มีผิด แล้วอย่าลืมว่ามุมนี้คือสำคัญมาก เป็นน้ำหรือเป็นแก้ว เป็นน้ำอย่างไรให้สามารถลื่นไหล ปรับตัวได้กับทุกสถานการณ์ เป็นแก้วที่ว่างเปล่า หรือแก้วที่รั่ว หรือแก้วที่ปริ่มๆแบบไหน แล้วปรับตัว แล้วรับในสิ่งที่ควรจะรับ โดยไม่มีอัตตาเท่านั้นเองค่ะ อย่างที่สอง การตั้งการ์ด ว่าด้วยการตั้งการ์ดที่เป็นท่าเตรียมพร้อมของการศิลปะการต่อสู้นะคะ นึกสภาพเหมือนที่เรายกยกหมัดขึ้นมาสองหมัดแล้วทำท่าโยกย่องย่องย่องคล้ายๆเหมือนที่บ้านเราเรียกว่าตั๊กแตตั๊กแตนต่อยมวยอะค่ะ ในทางทฤษฎีกับทางเทคนิคมันเป็นท่าเตรียมพร้อมที่ช่วยได้ทั้งการครองสติ การทำสมาธิ และเป็นท่าพร้อมตั้งรับในทุกเกมมวยเกมหมัดเลยก็ได้เลยก็ว่าได้ เพราะว่าไม่ว่าคู่ต่อสู้จะชกซ้ายแยบขวาเตะตัดขาการตั้งการ์ดที่สมดุลในท่านี้จะทำให้เราหลบได้ทันท่วงที และในขณะเดียวกันก็สามารถตลบกับคู่ต่อสู้ได้ทันทีเหมือนกัน อ่านไปก็อาจจะยกมือตั้งการ์ดไปด้วยนะคะ คือดูเผินๆเหมือนเป็นแค่ท่าเตรียมพร้อมรบ แต่ลองหันกลับมาที่คุณค่าและสิ่งที่บรูซลีตกตะกอนมาได้นะคะ ถ้าเราสมมติมีสติมีความพร้อม มีสัญชาตญาณที่ยืดหยุ่นมากพอ เมื่อทุกสิ่งรอบตัวเปลี่ยนไป เมื่อสถานการณ์มีการเปลี่ยนแปลง เราจะปรับตัวได้อย่างเป็นธรรมชาติ เช่นกัน เอ่อ ต้องเน้นคำว่ายืดหยุ่น เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราจะไม่ตึงเกินไปกับการทำท่าตั้งการ์ด เออ หนังสือบอกว่า ไอ้ท่าตั้งการ์ดเนี่ย มันจะต้องดูคูลที่สุดเลยนะ มันจะไม่มีความแบบโฟกัสกับคู่แข่งมากเกินไป หรือไม่มีการตึงกับท่า หรือคิดอยู่ในในหัวเสมอว่าจะต้องตอบโต้เขายังไง คือมันไม่ใช่ มันเป็นการวอร์ม การตั้งการ์ดด้วยความที่ยืดหยุ่นและเป็นธรรมชาติแบบที่เราเป็นมากที่สุด ข้อคิดสุดท้ายที่ยกมานะคะ จะเป็นเขาบอกว่าทุกสิ่งคือกังฟู ทุกสิ่งคือกังฟูคืออะไร ส่วนนี้มันจะอยู่ตั้งแต่กลางเล่มไปจนถึงท้ายเล่มเลยค่ะ เขาบอกว่าคุณเป็นกังฟูในรูปแบบของคุณได้ในทุกๆเรื่องเลย อะไรก็ได้ มันเข้ากับความหมาย เหมือนกับมีเป้าหมายที่ชัดเจน ความมีวินัย ความหลงไหล การเรียนรู้ การเติบโตและพัฒนาไปกับสิ่งใดๆที่คุณถนัด เพราะว่าจริงๆแล้วคำว่ากังฟูเนี่ย ความหมายจริงๆของเขา คือการ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ทักษะการฝึกฝนอย่างหนักและความมีวินัย เอาใหม่นะคะ กังฟูคือทักษะการฝึกฝนอย่างหนักและความมีวินัย เพราะฉะนั้นศิลปะการต่อสู้จึงเป็นกังฟู นึกออกปะมันเหมือนกับเป็น subset กัน มันเป็นความหมายอะไรประมาณนี้แหละ เพราะฉะนั้นแล้วเราสามารถที่จะเป็นกังฟูนักอ่านก็ได้ กังฟูนักขาย กังฟูสควอต กังฟูเกม กังฟูฟุตบอลอะไรก็ได้ เราสามารถที่จะเป็นกังฟูในรูปแบบของคุณได้ มันไม่ใช่ how to ทั่วไปนะทุกคน มันเป็นรู้สึกมันเป็นค่อนข้างลึกนิดนึงนะ แต่ว่า ค่อนข้างล้ำลึกอะใช้คำว่าล้ำลึกจะดีกว่า แต่ว่าไม่ใช่การที่จะต้องฝึกที่ดูตึงไปหมดตลอดชีวิตนะ อันนี้คือเน้นย้ำเลย เพราะว่าความเป็นน้ำก็ดีเนี่ย มันจะมีความลุ่มลึกทรงตัวได้ เพราะทุกระดับการก้าวผ่านในแต่ละขั้นของบรูซลีค่ะ เขาแบ่งเป็นสี่ stage สี่ระดับอย่างชัดเจน เริ่มตั้งแต่ความไม่สมบูรณ์ ข้ามไปเป็นความลื่นไหล ต่อไปความว่างเปล่า และสุดท้ายคือจีดคุนโท ไม่รู้ออกเสียงถูกไหมคะ จีดคุนโท ซึ่งเป็นชื่อศิลปะการต่อสู้ที่บรูซลีใช้อยู่ ก็คือว่าเริ่มตั้งแต่ความที่เราไม่รู้เลยเลย เป็นความไม่สมบูรณ์ ทำไป งั้นๆ ทำไปแบบหนึ่งบวกหนึ่งเป็นหนึ่งบวกสองเป็นสอง ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ ทำแบบมึนๆ แบบเพราะเราไม่รู้อะไรเลย ความสมมันไม่สมบูรณ์ ต่อไปเป็นความลื่นไหล ทีนี้เราจะสามารถบวกเลขได้ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง เลยที่เราไม่ต้องคิดในสมอง มันจะเป็นความ flow ความลื่นไหล stage ต่อไปเป็นความว่างเปล่า ทีนี้เราไม่ต้องคิดและ เราไม่ต้องพยายาม มันเหมือนกับว่า เหมือนในหนังจีนที่ เขาแบบ เอ่อรับมือกับคู่ต่อสู้ได้ด้วยมือข้างเดียวแล้วแบบสามารถที่ทำก็คือแบบชิลมากเหมือนเหมือนคนที่สามารถที่จะคุยได้แล้วก็ เอ่อรับมือกับคู่ต่อสู้ไปได้ทุกคนนึกออกไหมอะ <laughs> และสุดท้ายก็คือขั้นของ ศิลปะการต่อสู้ขั้นสูงคือจิตคุนโฮเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นอีกขั้นหนึ่งที่แบบว่า advance คือเป็นที่สุดของสายงานนั้นไปแล้ว ซึ่งจริงๆแต่ละอย่างอยากจะอธิบายแต่ละ stage ให้มันชัดเจนกว่านี้นะ แต่แต่ว่าอยากจะให้ทุกคนลองไปอ่านเอง เพราะว่ามันคงจะเป็นอะไรที่แบบลึกจริงๆ แต่มันก็ไม่ได้เข้าใจยากนะ จริงๆอยากจะบอกว่ามันเหมือนจะยาก แต่มันเป็นอะไรที่สิวเสี้ยนที่ปลายจมูกมากๆเลยสำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะ และบทสรุปของเรื่องราวในบันทึกของนักแสดงชาวฮ่องกง นักสู้ นักเผยแพร่ศิลปะการต่อสู้ นักปรัชญาที่โด่งดังคนแรกในภาคตะวันตกอย่างบรูซลีจะเป็นอย่างไร หรือแท้ที่จริงแล้วบรูซลีไม่ได้มีพรสวรรค์การต่อสู้ เพียงเขาแค่เป็นคนที่มีทัศนคติและความคิดที่ไม่มีขีดจำกัด และมีความสามารถในการขมวดรวบรวมหรือปรับแต่งวิถีชีวิตให้เป็นไปในทางที่ดีในทุกๆบริบทของชีวิตเก่ง มันก็คงจะไม่ผิดอะไร เพราะสุดท้ายแล้วคือจริงๆแล้วต้องลองไปอ่านเอง <laughs> อย่างนี้จะดีกว่า ยังไงก็ต้องขอบคุณนะคะ ผู้เขียนคุณชนลีที่ศึกษาและแปลความหมายของทุกท่วงท่าทุกการกระทำของบรูซลีมาเป็นตัวอักษรให้ที่มาแบ่งปันให้เราฟังในวันนี้ ถ้ามีเวลาหยิบมาอ่านก็หยิบมานะคะ มันเป็น เป็นหนังสือปรัชญาดีๆ อีกเล่มหนึ่งที่อยากจะแนะนำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เรามาเป็นน้ำในรูปแบบของเราไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณที่รับฟังถึงตรงนี้ ฝากติดตามช่อง CHONLADA มาแชร์ by CHONLADA Channel เพื่อ ดูหนังสือสรุปที่แบบแอบตกตะกอนมาแล้วส่วนหนึ่งตามความคิดเห็นของเรานะคะ แชร์ทุกคนฟัง ขอบคุณที่ฟังถึงตรงนี้ ยังไงก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง มีความสุขเป็นน้ำในแบบของคุณ สวัสดีค่ะ